สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวแล้วครับ บุญมีพาน้องๆมารายงานตัวครับ วันนี้มาช้าหน่อยครับ เพราะว่าแม่ยุ่งๆหลายอย่างครับ มาพร้อมตัวกลมบล็อกเลยนะคะ มองอะไรอะลูก ฮะ วันนี้บุญมีมีเรื่องอะไรเล่าไหมลูก วันนี้ยังไม่มีเรื่องอะไรเล่าเลยครับ วันนี้แม่กิ่งว่าจะไปเยี่ยมบุญหลายนะคะ ว่าจะไปเยี่ยมบุญหลายก็ไม่ได้ไปค่ะ ยุ่งๆก็เลยไม่ได้ไปเนาะวันนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปต้องไปให้ได้ค่ะ พรุ่งนี้ต้องไปให้ได้แล้วเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตบุญหลายให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นอีกทีนึงนะคะ ตอนแรกว่าจะไปวันนี้อะค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไป แงะดูนาฬิกาอีกที อ้าวมัน5 โมงเย็นแล้วก็เลยไม่ได้ไปแล้วอะค่ะ ยุ่งทั้งวัน แล้วก็อันนี้นำโชคครับ หนุ่มน้อยหน้ามนนำโชคนะคะ หนุ่มขี้อ้อนอีกคนนึง อันนี้แม่ลูเซียค่ะ อยู่คนละมุม ลูเซียอยู่มุมนึง นำโชคอยู่มุมนึงครับ ตั้งแต่มีชั้นนี้ให้พวกเขาจะชอบมากกันเลยนะคะ เท่าที่แม่กิ่งสังเกตก็คือกลางวันซะส่วนใหญ่เขาจะมานอนอยู่ชั้นล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยังมี2คนอยู่ข้างบนนั้นนะใคร หลุยกับลิซ่านะคะ หลุยกับลิซ่า วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ เพราะว่าบ้านแม่กิ่งฝนตกเนาะ เมื่อวานนี้ก็ฝนก็ตกทั้งคืนค่ะ ฝนตกทั้งคืน แล้วก็ช่วงเช้าก็มีอยู่ค่ะ มีตกอีก แล้วก็ พอหยุดไปก็พวกเขาก็ออกมาเนี่ยค่ะ ออกมานั่งเล่น อันนี้ใครพี่ทองเอกครับ ทองเอกนอนเอกเขนกตัวกลมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นใครเป็น ลักกี้มองแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ลักกี้นอนอยู่ข้างๆแม่ลูเซียเนาะ มองแทบจะไม่เห็นเลยสีเข้ม สีดำ แต่ละคนก็จะอยู่มุมใครมุมมันนะคะ อยู่มุมใครมุมมัน เวลาอยากอาบแดดก็จะขึ้นไปชั้นบนกันนะคะ ทองเอกครับ ทองเอกกับลาเต้นะคะ ทองเอกกับลาเต้ ให้ดูความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองนะคะ วันนี้ พวกหนูมาส่งความน่ารักครับ หนุ่มน้อยหน้ามน อันนี้นอนพุงพุ้ยเลยนะคะ ทองเอก ชั้นนี้ก็ชอบนะคะ ชั้นนี้พวกเขาก็ชอบมานอนกันเหมือนกัน ชอบมานอนเอกเขนกนะคะ อันนี้พี่ทองซับครับ อันนี้ทองซับ วันนี้ให้ดูความชิวๆของลูกๆกันนะคะ ให้ดูความชิวๆของลูกๆแต่ละคนแต่ละมุมเนาะ อันนี้พอเข้ามาโซนข้างในก็จะเห็นใครเห็นทองสุก เห็นช่อง ทองสุกแล้วก็ช่องนะคะ แล้วก็พี่ทองทิว อันนี้ทองสร้อยนะคะ ทองสร้อย ชอบกินน้ำ กินน้ำเก่งค่ะ กินน้ำเก่ง แม่กิ่งจะเอาน้ำไว้ให้ลูกๆทุกจุดเลยนะคะ อันนี้ทองกวาว ทองกวาวส่องดูน้องๆใช่ไหมลูก ทองกวาวส่องดูน้องๆค่ะ ทองสุกยังกินอาหารเหลืออยู่นะคะ อันนี้นั่งส่องกันใช่ไหม นั่งส่องน้องนะคะ น้องก็จะไปนั่งอยู่ตรงโน้น แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่ถูกกันก็จะมานั่งตบกันตรงนี้ค่ะ มานั่งตบกันตรงนี้แหละ พอดีมุ้งลวดขาดก็เลยไม่ได้ใส่มุ้งลวดค่ะ เลยไม่ได้ใส่มุ้งลวดก็เลยเป็นมุมที่พวกเขามานั่งส่องกันนะคะ อันนี้พี่ทองทิว พี่ทองไทยดูค่อยๆเอามือแหย่น้องนะคะ ค่อยๆเอามือแหย่น้อง มีสะกิด มีสะกิด สะกิดน้องเหรอลูก ฮะ สะกิดน้อง แต่ถ้าเป็น ทองหยิบ ทองหยอดนะคะ ถ้าเห็นเคนตะหรือว่าพี่ซับอ่ะ เขาจะร้องขู่เลยนะคะ พี่ทยูของเราพยายามที่จะเอามือแหย่น้องนะคะ และอันนี้ก็เป็นมุมของสองพี่น้องเขานะคะ หลุยกับลักกี้ หลุยกับลักกี้ของเรา นอนน่าเอ็นดูนะคะ นอนน่าเอ็นดู อันนี้เคนตะครับ พยายามอ้อนแม่นะคะ ทั้งทองสุกแล้วก็ทองกวาว แล้วก็อันนี้ก็เป็นเข้ามาในบ้านนะคะ เข้ามาในบ้าน นำชัยอ้อนแม่กิ่งมากมายเลยนะคะ นำชัยอ้อนแม่ ส่วนกลุ่มนี้ก็นอนตะมุตะมิกันนะคะ อาชาตูนชาตูน แกล้งสตูนค่ะ นางห่วงแต่แต่งตัว ห่วงแต่แต่งตัวแม่กิ่งก็เลยแกล้งนะคะ แกล้งลูก แย่ยังไงก็ไม่สนนะคะ ห่วงแต่แต่งตัว ลูกจ๋าลูกจ๋า กับปุ๊กลุกเนี่ย พี่ทองก้อนก็นอนพุงพุ้ยเลยนะคะ ทองก้อนแล้วก็ทองหยด ทองเติม อันนี้คือท่านำชัยอ้อนแม่กิ่งนะคะ สังเกตมือเขาให้ดีนะคะ เขาจะชอบอ้อนแม่แบบนี้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อ้อนแล้วก็เนี่ยมือสองข้างก็กอดแม่ไว้นะคะ เป็นแมวที่ขี้อ้อนสุดๆ น่ารักมากๆค่ะสำหรับนำชัย นำโชคนำชัยอาจจะชอบอ้อนค่ะ แล้วก็อ้อนไม่ค่อยจะเหมือนใครด้วย บางทีอ้อนไปอ้อนมาก็เงียบๆนะคะ เงียบๆแม่ ส่วนน้องๆได้แต่นั่งมองนะคะ ได้แต่นั่งมองนอนมองกัน อันคลิปนี้แค่นี้นะคะ